สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับเป็นกุมารทองหลวง กุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยก็เพิ่งได้มานะครับก็เจอเหตุการณ์แปลกๆเลยนะครับก็เดี๋ยวมาชมมาส่องแล้วผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเนาะเนี่ยนะครับ ก็ได้มาบ้านๆคือบ้านเดียวกันเลยเนี่ยนะครับเนาะได้มาห้าองค์เห็นไหมครับ นะเป็นเนื้อสีดำๆสี่นะครับมีพิมพ์ใหญ่หนึ่งพิมพ์เล็กสามแล้วก็เนี่ยมีพิมพ์เป็นเนื้ออย่างเงี้ยอีกหนึ่งเป็นห้าเป็นห้าองค์นะครับผมนะ ก็จริงๆเลยนะนะครับจริงๆเลยนะครับเนาะอันนี้คือ วันเนี้ยนะครับ <coughs> ผมตั้งใจจะทำคลิปเนี้ยนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ย นะครับเนี่ยผมเตรียมไว้แล้วนะครับทำกะจะทำคลิปเนี้ยนะครับก็ได้แบ่งกับพวกกันมานะครับเนาะเนี่ย เนี่ยแท้ดูง่ายนะครับเนาะสภาพกำลังน่ารักนะครับจริงๆอยากจะทำคลิปนี้นะครับ พอดีเนี่ยผมเพิ่งได้อันนี้มานะครับผมก็กะจะเก็บไปทำคลิปนั่นแหละนะเพื่อนๆพี่นะครับแต่มันก็มีเหตุการณ์แปลกๆซะก่อนนะครับผมก็เลย นะครับเพิ่งได้มามีเหตุการณ์แปลกๆผมก็เลยทักไป หาพี่ หาพี่ผู้หญิงนะครับที่เขาเขาเขาเก็บสายนี้นะครับแล้วเขาให้ผมหาให้นะครับก็ ก่อนอื่นนะครับเนาะพระชุดนี้ปิดคือปิดหมดแล้วนะนะครับผมก็เลยทำคลิปก่อนที่จะส่งให้พี่เขานะครับเนี่ย ปิดยกชุดไปเลยนะครับเนาะก็ ก็พูดตรงๆกันตามภาษาคนเล่นพระนะครับเนาะคือได้มานะครับถ้า ถ้าแยกปล่อยคือถูกไหมครับถ้าแยกปล่อยมันก็จะได้ราคาพูดถูกไหมครับแยกปล่อยกับยกนะครับแยกกับยกนะครับภาษาพระ คือแยกมันได้ราคาดีกว่าแล้วถูกไหมครับยกราคาก็ต้องตอนลงมาถูกไหมครับนะครับเนี่ยผมก็กะจะแยกจะแยกปล่อยนั่นแหละแต่มันมีเหตุการณ์แปลกๆซะก่อนนะครับผมนะ ก็เลยอ่ะก็เลยยกให้พี่เขาไปหมดเลยนะครับมาห้าองค์ก็ยกให้เขาไปหมดเลยคือไม่อยากแยกเขานะครับเนาะเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันนะครับเนาะนะครับก็ไม่อยากจะแยกเขาก็ยกไปให้พี่เขาหมดเลยนะครับพระชุดนี้ปิดหมดแล้วนะ นะครับ ก็ ก่อนจะไป อย่างนี้กันนะครับเดี๋ยวนะก่อนจะไป คุยกันเรื่องเหตุการณ์แปลกๆก็มาดูแนวทางการเล่นหากันก่อนนะครับสำหรับคนที่แบบ พูดอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวจะได้แบบเข้าใจกันนะครับก็ดูนะครับเนาะ มันก็เข้าใจกันกันง่ายอยู่แล้วนะนะครับพระรุ่นนี้ไหมครับก็เลี่ยมเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เลี่ยมนะครับเนี่ยนี่นะครับเนาะ เนี่ยนะนะครับเห็นไหมครับ ก็เนื้อหาเนี่ยครับก็จะเป็นตะกั่วนะครับตะกั่วอาบทองแดงนะครับเห็นไหมครับอ่ะดูนะนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับอาบทองแดงเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะแล้วก็นะครับ มีทั้งนะครับนี่ มีทั้งเนื้ออย่างนี้เห็นไหมครับแล้วในดูนะ เห็นไหมครับเลี่ยมเดิมจากวัดเห็นไหมครับ เนี่ยชุบทองนะครับเนาะนี่ ก็เล่นพระนะครับก็ง่ายๆก็ชัดเจนอย่างนี้นั่นแหละนะเห็นไหมครับนะชุบทองนะครับผม เนี่ยนะครับเหมือนเป๊ะนะครับเนาะต่างตรงไหนเอาปากกามาวงถูกไหมครับ เขาก็ออกบัตรอะไรได้ปกติเห็นไหมครับนะ ซูมไหมนี่นะครับเนาะอุ้ยอุ้ย นี่นะนะครับผม ก็เดี๋ยว แล้วก็นะครับเนาะอันที่ไม่เลี่ยมก็นะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับผมนะดู พี่ก็ดูเนื้อหาแล้วกันนะครับเนาะคนเล่นพระเป็นไม่ต้องบอกเยอะนะครับไปดูเนื้อหาไหมครับดูทองแดงดูตะกั่วไหมครับนะตะกั่วอาบทองแดงนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ดูนะครับเนาะวันน้าทองแดงเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเนาะ เนี่ยตะกั่วอาบทองแดงนะครับผม นี่นะนี่นะครับ ก็นะครับกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับปีสองหนึ่งรุ่นรุ่นฝังลูกนิมิตนะครับเนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับผมนะดู นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ ดูนะครับเนาะวันน้าทองแดงนะครับ ก็ดูกันทุกองค์เลยก็ได้นะพี่นะเนาะจะได้ไอ้นี่ นี่เห็นไหมครับอันนี้เนื้อทองแดงชัดนะครับเนาะอ่ะ ดูก่อนนะ นี่นะครับเนาะ นี่นะพี่เห็นไหมครับทองแดงนะครับตะกั่วนะครับเป็นมันๆตามผิวนะครับเนาะ ตะกั่วอาบทองแดงนะครับผมนี่ นี่นะครับก็ห้าองค์นะพี่นะห้าองค์ก็แกะหมดเลยก็ได้นะครับเดี๋ยว นี่เห็นไหมครับ นะดูวันนะนะครับผม นี่ นะครับ ก็นะครับเนาะอ่ะนะครับบอกเล่าเรื่องราวนะครับนะผมคนชัดเจนนะเพื่อนๆนะครับก็ พอดีก็เพิ่งเจอเหตุการณ์ก็เมื่อวานนั่นแหละ เมื่อวานนะครับเนาะก็พอดี ถ้าใครติดตามผมมาจะรู้ว่าคือลูกผมยังเล็กนะครับเนาะก็จะมีหกขวบคนหนึ่งกับเก้าขวบคนหนึ่งนะครับเนาะก็ยังเล็กอยู่นะครับ แล้วผมได้มานะครับเนาะ <coughs> นะครับ มันก็จะมีแบบเหตุการณ์แบบ กล่องของเล่นนะคือมันไม่เคยเป็นนะครับเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะครับกล่องของเล่นนะครับเนาะ มันเปิดเองมันไม่มีนะครับมันเปิดเองเป็นกล่องของเล่นของเด็กของเด็กนะครับเนาะเปิดเองอ่ะมันไม่เคยเป็นนะครับเนาะคือมันมันเป็นสลักล็อกอย่างดีแล้วมันก็มีอะไรทับอยู่ข้างบนนะมันเปิดเองมันมีนะแล้วก็ มันจะมีรางดาบนะครับจะมีรางดาบของเด็กผู้ชายนะครับเนาะมันจะเป็นเหมือนแบบ คนขยับรางอ่ะนะครับ คนขยับราง <laughs> เหมือนคนขยับรางนะครับเนาะก็เหตุการณ์เนี้ยนะครับมันเกิดตอนเมื่อตอนเมื่อตอนเมื่อวานที่ผมถ่ายคลิปนี่แหละผมเหลียวหลังดูตั้งหลายทีนะครับเนาะนะครับ ผมเหลียวหลังดูตั้งหลายทีนะครับเนาะ มันแบบมันอยู่ข้างหลังเราเนี่ยแหละพี่นะมันเป็นขอบมุมของเล่นเด็กนะครับเนาะ นะครับก็ดู นะครับมันเป็นมุมของเล่นเด็กนะไปกล่องของเล่นก็เปิดเองมันอยู่ดีมันก็เปิดมันไม่เคยเป็นนะพี่นะไม่เคยเป็นนะครับเนาะ แล้วก็ลังของเล่นดาบมันเหมือนมีคนไปล้วงไปหาอะไรสักอย่างนะครับแล้วมันเสียงคืกๆนะครับ แล้วมันแบบมันเป็นห้องปิดติดแอร์พี่นะจะว่ามีหนู <laughs> มันเป็นห้องนอนอ่ะพี่นะมันเป็นห้องนอนทาวน์โฮมอ่ะไม่ใช่แบบ บ้านต่างจังหวัดเราอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นนะหนูโอเคผมเข้าใจได้นะครับแต่นี่มันไม่มีนะครับเนาะเออถ้าเป็นในห้องครัวอะไรก็ว่าไปอย่างที่มันแบบเปิดปิดประตูแล้วมันแบบมีหนูวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับอันนั้นเข้าใจแต่อันนี้มันไม่มี นะครับมันมันไม่ไอ้นี่เป็นไปได้นะพี่นะนะครับเขาไม่รวมเสียงอย่างอื่นที่มันมีอิเลเคขาอันนั้นผมไม่คิดนะครับมันเป็นข้างนอกนะนะครับมันเป็นข้างนอกห้องผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ มันอาจจะเป็น อะไรก็ได้แมงเมืองอะไรก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสแต่ไอ้เมื่อวานมันอยู่ตรงหลังเนี่ยแหละครับแล้วมันก็เห็นกับตาเนี่ยนะครับอยู่ดีมันก็เปิดอะไรมันก็ลื้ออะไรอย่างนี้นะครับน้องผมก็เลย เช้ามาผมก็กำลังจะทำคลิปนี้นั่นแหละนะครับผมก็เลยอ่ะ ก็เลยทักหาพี่เขาเมื่อเช้านี้เองวันนี้นี่แหละเห็นไหมครับในไลน์นะครับผมชัดเจนนะครับเนาะ ในไลน์ก็ทักหาพี่เขาเลยนะครับที่แรกก็ว่าจะมาแล้วก็ค่อยๆแยกนะครับค่อยๆแยกนะครับเนาะ ก็ทักหาพี่เขาเลยก็มายังไงก็ไปอย่างนั้นเลยนะห้าองค์ก็ไม่อยากแยกเขาก็ไปกันเลยนะครับเนาะทีแรกนะจริงๆเลยนะครับนะพี่เขาคงจะดูอยู่นั่นแหละนะครับทีแรกพี่เขาว่าจะแบ่งนะครับจะแบ่งเอาไปก่อนนะครับจะเอาแบ่งเอาไปก่อนสององค์นะครับ นะครับจะแบ่งเอาไปก่อนสององค์นะครับเนาะ คือพี่เขาอาจจะมี <coughs> ติดขัดเรื่อง <coughs> ติดขัดเรื่องอะไรด้วยแหละนะครับเนาะก็พี่เขาจะแบ่งไปก่อนสององค์นะครับแล้วก็ ผมก็นะครับผมก็พูดพี่เขาก็ดูเนี่ยชัดเจนนะครับผมก็บอกว่าพี่นะครับเนาะ พี่ พี่จ่ายมาก่อนสักครึ่งหนึ่งนะครับเนาะจ่ายมาก่อนสักครึ่งหนึ่งแล้วผมส่ง ผมส่งให้หมดก่อนเลยห้าองค์นะครับเนาะพี่คงดูอยู่นั่นแหละนะครับผมก็พูดจริงๆนั่นแหละ <laughs> นะครับเนาะผมส่งให้ก่อนห้าองค์เลยนะครับเนาะส่งให้ก่อนห้าองค์เนี่ยนะครับเนาะแล้วก็ พี่โอนให้ก่อนครึ่งหนึ่งผมส่งให้ก่อนห้าองค์คือผมไม่อยากแยกเขา นะครับผมไม่อยากแยกเขานะครับเนาะเขาพี่เขาเล่นสายนี้นะครับเนาะผมไม่อยากแยกก็ให้ไปก่อนห้าองค์นะแล้วก็ที่เหลือถ้าพี่สะดวกยังไงก็ก็ก็ค่อยทยอยจ่ายก็ได้นะครับเนาะก็ ก็คือพี่เขาสายเนี้ยนะนะครับเขาดูแลได้ดีกว่าผมนะครับผมผมไม่ถนัดสายกุมารสายพายผมไม่ถนัดเลยนะ นะครับเพราะผมไม่ได้ใช้สายนี้นะครับเนาะ นะครับผมก็เลยอ่ะนะครับผมก็เลยให้พี่เขาไปก็บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าพระชุดนี้ปิดแล้วนะนะครับก็มาทำคลิปกันก่อนก็มาเล่าเหตุการณ์แปลกๆที่เจอกันนี่แหละนะมันมีนะนะครับ ก็เจอกัน <laughs> ทีแรกว่าจะเก็บไปแยกก็ไม่แยกแล้ว <laughs> ก็มาทั้งห้าก็ไปทั้งห้านะครับไปอยู่กับพี่เขานะครับนะพี่เขาจะดูแลนะครับผมนะ ก็อ่ะ นะมาลงกล้องกันนะครับนะกุมาร หลวงพ่อกวยนะครับเนาะนี่ นี่นะ ตรงไหนดีก็เหมือนกันนั่นแหละนะ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับก็กุมารหลวงพ่อกวยนะครับเนาะ เนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับก็ดูนะครับเห็นไหมครับ นี่เนื้อทองแดงเห็นไหมครับทองแดงนะอาบทองแดงนะครับตรงนี้ ดูผิวหิ้งนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่นะนะครับ นี่นะครับผม นี่นะก็มีพิมพ์ใหญ่ด้วยนะนะครับเนี่ยพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่เลี่ยมมานะครับ นี่นะครับนะกุมารหลวงพ่อกูกุมารทองของหลวงพ่อกวยนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเลี่ยมเดิมๆมานะครับเนาะ ดูนะครับผม นี่ นี่นะครับเนาะ ก็จะมีนี่นะนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับไม่ได้เลี่ยมมาสามองค์นะครับเนาะ นี่มีนะครับ ดูนะครับเนาะของปีสองหนึ่งนะครับมันก็นะครับดูง่ายไม่นะนะเก่าแท้ดูง่ายนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็จะมีเนี่ยที่บอกไปนะครับเป็นชุบทองนะครับเนาะ องค์หนึ่งนะครับ ก็ปีสองหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้อาบทองแดงอันนี้ชุบทองนะครับผม นี่นะนะครับ ก็ <laughs> เป็นอะไรที่แปลกดีนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเนาะบางทีเรื่องอย่างนี้มันก็ มันก็หาเหตุผลอธิบายไม่ได้นะคุณพี่นะครับนะเราก็ มันก็เป็นแบบเป็นบุญวาสนาของพี่เขาด้วยแหละนะครับแล้วเขาชอบ สายนี้นะครับเนาะเราก็ได้มาเราก็ไม่ใช่สายเรานะครับเนาะก็เหมือนแบบที่บอกภาษาพระนะว่าแบ่งทางกันนะ นะครับแบ่งทางกันไปก็พี่เขาใช้จริงๆพี่เขาใช้แล้วเขาเก็บจริงๆนะครับผมก็อนุโมทนาด้วยนะครับเนาะ นะครับผมก็ โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะ นะครับเช่นเคยนะครับเนาะที่แวะรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กัน ตลอดมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ถ้าได้จะพอแนวทางการเล่นหาการสะสมพระนะครับก็ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ